ว่างพี่จะไปหาดวงใจอีกแล้วรู้หรือเปล่าฮะ รู้ไหมเนี่ย
กูว่าพักเนี้ยมึงเป็นเยอะว่ะมึงนั่งคุยกับลูกเนี่ย
สวยจังเลยดวงใจ
นี่กูเตือนมึงให้นะเพื่อนในฐานะที่เราสนิทกันนะเว้ยคือมึงเข้าใจใช่ป่ะว่าเราเป็นเด็กวัด
เนี่ยวันหลังว่างๆอ่ะพาไปหาดวงใจหน่อยนะเพื่อน
นี่มึงฟังกูพูดไหมเนี่ย
เหรอ
ขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน กูไม่ชอบองค์ราชบุตรว่ะ
เอ้า เป็นอะไรไปฮะยอด
โอ้โหนี่ถึงขั้นเกลียดเลยอ่ะ
อยู่ดีๆก็มาบอกว่าไม่ชอบผมราชบุตร
อย่าให้กูเจอเลยราชบุตรสายันเนี่ยเดี๋ยวกูต่อยหน้าหงายเลย
แล้วจะไปต่อยเขาทำไมเขาทำอะไรผิด
โอ้โหก็ยังไงล่ะพาเราเข้าไปในเมืองแทนที่จะอยู่
ตัว
อะไรก็ไม่รู้
ต้อนรับขับสู้เราให้แม่มาต้อนรับขับสู้เราแล้วแม่ก็ใจดีแป๊บเดียวอ๋อ
จะโกรธหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีไหนไหนวะข้าวมาอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยข้าวอยู่ตรงหน้าแทนที่จะให้เรากินก่อนไม่ให้กินยกไปให้หมากินบ้าแล้วบ้าเปล่า
เออ
กูอยากรู้ว่าคนในเมืองเนี่ยกินข้าวต่อหมาหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห
เออเราก็นึกอยู่ว่าเรื่องอะไรเรื่องอันนี้น่ะ
เราอยู่วัดดีกว่าสบายใจดีกินข้าวหมูก้นบาตรกินต่อจากพระจากเจ้าได้บุญด้วยเดินโอ้ไปอยู่ในเมืองคนนู้นก็ดูถูกคนนี้ก็ดูถูกดูให้นะว่าเราว่าเราเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่
องค์ราชบุตรน่ะเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแกคิดมากไปเองนะยอด ใช่ไหม คิดมากนะ แอบซะด้วย
ว่าเราแม่เรากูไม่รู้หรอกกูไม่เคยมีแม่ไม่เคยเห็นหน้าแม่เราแต่ว่าเขาก็ทำให้กูเกิดมาใช่ไหมมาว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้มาว่าเราเป็นเด็กวัดเด็กวานอนสลาผมผ้าผีมีเมียหมา
น่ารำคาญนะดวงใจ คิดถึงจังเลย
ว่าเราสารพัดสารเพที่ไหนได้เนี่ยตัวเองก็ไม่เลี้ยงลูกตัวเองหรอกไปมาอยู่วัดเออคนเรามันดูกันตรงนี้แหละ
นี่นินทาเราอยู่เนี่ย
พูดจาจะไม่ดูหน้าตัวเองเลย
ใจเย็นก่อน
ไม่ได้ดูตัวเองเลย
แกนี่ฝังใจไม่เข้าเรื่องเลย
ทำทำใจอยู่ไม่ได้แล้วในเมืองอะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยถึงก็ตัดเพื่อนตัดฝูง
มีแต่คนด่าคนบ้างเลยเออวันดี เรามันโตแล้วเราพูดเขาพูดจามาขนาดนี้เราอยู่ก็ด้านไร้ห่าอยู่วัดดีกว่าสบายใจคุยกับหมูกับหมากับแมวดีกว่า
รำคาญ
รู้เรื่องมันไม่มาดูถูกเราด้วยถึงมันจะไม่พูดหรอกเราฟังคุยกับ
มึงนี่คนหนึ่งคืออคติกับราชบุตรเกินไป
เออ เพราะราชบุตรเนี่ยเดินผ่านหน้าวัดนี่เดี๋ยววัวมัดหน้าสามตีหน้าแข้งเลย
มึงพูดเถอะ ไอ้นี่ก็เพ้อว่างูหนีไอ้นี่ก็ว่า ว่าแต่เพื่อนมึงใจเย็นเดี๋ยวว่ามึงเชื่อ
มันมันใจเย็นไม่ได้หรอกว่าคนเราเนี่ยมันมันพูดออกไปแล้วเนี่ยเราให้ใจเขาไปแล้วเนี่ยเขาเอาคืนกลับมาแล้วสักครึ่งหนึ่งเนี่ยยังไม่มีเลย
อะไร
โอ้โห
ไม่รู้
เออหวัดดี แล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยที่ให้กลับคืนมาเนี่ยนิดเดียวเนี่ย
ไอ้ยอด
ให้เราสบายใจว่าเอ้ยพระองค์ท่านก็มีความเป็นห่วงเราเว้ยให้เราเว้ยชวนเราไปในเมืองที่ไหนเอ้ยนึกว่าอะไรพาไปให้เขาด่านะ
ไอ้ยอด ไอ้ยอด ไอ้ยอด
อะไร ไม่เล่นครับห้าหนึ่งไม่เล่นนะ เออเดี๋ยวเก็บเงินเล่นงวดหน้าเลยทีเดียว
ไม่หน่อย
งวดที่แล้วก็โดนไม่เอาไม่ไหวเจ็บ เนี่ยเราคนเราเนี่ยดูกันที่ตรงนี้เองเออแทนที่จะมาอยู่เออกับเรานะเราจะได้เออพระราชบุตรเออกระหม่อมฉันอยู่ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะเออเดี๋ยวกระหม่อมฉันกลับก่อนนะไม่ได้หรอกแต่นี่เขาไล่ทำไมยังหมูยังหมาทำตัวแต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง
ใคร
พระองค์ท่านราชบุตรสายันผู้เป็นที่รักของเราที่สุดในวัดผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพวกเรา ลดเกียรติลงมาคุยกับเราพระองค์ท่านถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อุ้ยมายืนนานแล้ว
พระองค์ท่านทำไมสง่างามเช่นนี้สมกับเป็นมหากษัตริย์ของเมือง
แม่มึงนี่มันคบได้จริงๆนะไอ้ยอด
คบได้พระเจ้าค่ะของฉันจะเป็นเพื่อนที่คบได้คนหนึ่งเลย
ก็เมื่อกี้เห็นวิ่งนั่งด่าอยู่
ด่าใคร
เอ้าไอ้สายันไหนอะ
ไอ้ยันโน่น
ยันไหน
ยัน โน่นเพชรบุรี
โอ้โห
รู้จักเหรอ
ไปมีเรื่องเพชรบุรีเลยเหรอ
เพชรบุรีมีคนชื่อยันคนหนึ่งนิสัยไม่ดี
มึงนี่มันหาเรื่องไปเรื่อยเนาะ เอาล่ะ ไม่ถือโทษโกรธเรามีส่วนผิดอยู่บ้างที่มาวันนี้จะมาขอโทษ สนธยาเป็นอะไรอะฮะ
อ๋อไม่มีอะไรไหมครับ
นี่ เราขอโทษนะที่เสด็จแม่ไล่เพื่อนทั้งสามคนออกมาแบบนั้นเราไม่ได้มีเจตนาให้เพื่อนไปโดนไล่มา
อ๋อเรื่องนี้นะองค์ราชบุตรไม่ต้อง คิดมากหรอกพะยะค่ะกระหม่อมฉันทำใจได้เพราะว่ากระหม่อมฉันเป็นเด็กวัดมันเป็นเรื่องธรรมดานะพะยะค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่ได้ ทำไมคิดแบบนี้
มันผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปเดี๋ยวพะยะค่ะองค์ราชบุตร
จะเป็นเด็กว่าหรือเป็นใครก็เป็นเพื่อนกันได้
เอาเดี๋ยวพะยะค่ะไม่เป็นไรหรอก
เอาเรื่องผ่านไปแล้วนะเอางี้วันนี้มีข่าวดีจะบอกเพื่อนทั้งสามคนได้เป็นทหารรับใช้ชาติไปแล้ว
จริงเหรอพะยะค่ะ
จริงเรารับไว้เอง
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เอารับไว้วันนี้มันมาเลยแล้วที่มาวันนี้จะมาบอกว่าเพื่อนทั้งสามคนต้องออกไปทำศึกไอ้พวกแสนหวีวันนี้เลย
โอ้โห
ไป
ดีเลยพะยะค่ะราชบุตร
ทำสงคราม
กระหม่อมฉันรับรองได้เลยว่าศึกครั้งนี้ไอ้ชาวแสนหมีมันต้องราบไปหน้ากองแน่พะยะค่ะ
ดีมาก
ด้วยฝีมือของกระหม่อมฉันสนธยา
สุดยอด
และถ้าหากว่าศึกครั้งนี้กระหม่อมฉันได้รับชัยชนะ สิ่งแรกกระหม่อมฉันจะได้รับนั่นก็คือทรัพย์สินเงินทองกับยศถาบรรดาศักดิ์ใช่หรือเปล่าพะยะค่ะ
อ้าว ถูกต้องแล้วสนธยา
นั่นเหรือพะยะค่ะราชบุตร
ดีใจขนาดนี้
กระหม่อมฉันน่ะกำลังตั้งใจเอาไว้เลย
เออ
ว่ากระหม่อมฉันน่ะจะต้องมีเงินทองและก็มียศเป็นแม่ทัพให้ได้เพราะกระหม่อมฉันกำลังตั้งใจ อยากจะไปขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานพอดีเลยพะยะค่ะราชบุตร
ไปขอผู้หญิงแต่งงาน ไปมีแฟนตอนไหนเนี่ย
ตอนที่ออกมาจากเมืองพระเจ้าค่ะ
มีหนทางแล้วจะได้แต่งงานกับ
ไปไปเจอเนื้อคู่เลย
ใช่
ดวงใจแล้ว
โอ้โห
ไอ้ยืด
เฮ้ย สนธยา
เนี่ย
เหมือนเราเลยเราก็มีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอเนี่ย
จริงสิก็แสดงว่ามีมีไล่ๆกันเลยนะเนี่ย
อ๋อองค์ราชบุตรเพิ่งมีหรือเปล่า
ใช่เพิ่งมี
ใกล้ๆกันเลยเนี่ย
เอาแบบนี้เลยนะ หากว่าเสร็จศึกแสนหวีเรามีชัยกลับมาเราสองคนมาแต่งงานพร้อมกันเลย
จริงเหรอพี่ยังราชบุตร
เออจัดงานฟรีแต่งให้ฟรีด้วย
แต่งงานฟรีด้วย
ก็ใช่ไง
โอ้โห ดวงใจแต่งงานฟรีด้วยดวงใจ แต่งงานฟรีด้วยไอ้ยืดแต่งงาน
ไปเยอะเนี่ย
โอ้ท่านทรง
ฟรีแต่งงานฟรีเว้ย แต่งงานฟรีกับเพื่อน
ทรงพระทัยดี
มึงต่อยกูวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
แหมมึง
ต่อยอะไร
เก่งกับเพื่อนกับฝูงจริงๆ
ก็มึงเล่นไม่รู้เรื่องอะเขาอุตส่าห์ใส่แม็กแล้วก็เอาไดเป่า
<laughs> บอกส่งผมเสียเลย
แต่วันนี้ใส่แม็ก
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นใจเย็นก่อนที่นี่ก็
ขอเดชะกระหม่อมฉันต้องดีใจสิเนี่ยค่ะก็อยากจะแต่งงานพอดีเลยว่าแต่
เออองค์ใจดีมากเลยพระเจ้าค่ะ
พระคู่มั่นของราชบุตรสายัน มีชื่อว่าอะไรและเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะพี่ยะค่ะไว้วันหลังกระหม่อมฉันน่าจะแอบไปดูสักหน่อยอยากจะรู้ว่าจะสวยกว่าแฟนกระหม่อมฉันหรือเปล่า
ไอ้ความสวยและใครเทียบไม่ได้อยู่แล้วอยากรู้จะบอกให้คู่มั่นเราสายันชื่อว่าดวงใจลูกพญาเหี้ยมหาศึก ไปเจอหน้าประตูเมืองรีบตามมา
เป็นไงล่ะ น้ำตาตกเลยสิมึงอะ
รู้ตัว ว่าหัวใจ ต้องหมดมานะ แรงตก หวังนอนแอบได้ แนบอก จะมา ตก เป็นยืน เมื่อดวงใจ บอกรัก พี่คึกคักเข้มแข็ง น้ำตาพี่เอ่อ ล้นแอ่ง ต้องหมดแรงสัก จงไปดีเถิด ดวงใจ ส่วนพี่ มันไร้วาสนา ขอเชิญเจ้าเข้า วิวาห์ พี่จะ ไม่มา ไม่ปืน สำหรับพี่กับสา ยัน
ทำใจอยู่เพื่อน
เลิกรักกัน คงไม่ได้ เมื่อเพื่อนต้องการดวงใจ พี่ต้องให้ หยิบยืน พี่ขอไปตาย ในถ้ำแล้วจะไม่กลับ คืนมา พี่ขอไปตาย จากหน้า
เย็นไหม
หากใคร จะฆ่าไม่คืน
ขอบคุณคุณแม่มากครับผม
ขอมอบดวงใจ ให้สา ยัน เป็นของขวัญ ยั่งยืน ดวงใจ ดวงใจ
สร้างความเสียใจ ไปทำศึกทำสงครามกันเว้ยเพื่อนไป
ไง ทำศึกก่อน
เริ่มทำตัวก่อนได้ป่ะ เพื่อบ้านเมืองก่อนเพื่อน
นี่
ไอ้ลิงรอด ไอ้คนทรยศ ไปศึกสงครามครั้งนี้ กูสนสัญญาจะให้ชาวแสนหวี ฆ่ากูให้ตาย
งั้นมึงไปก่อนเลย
ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
มึงไปก่อนเลยกูคอยไปผัดสองแล้วกัน
นี่
กูอยากตายว่ะ
เอาแล้วครับเอา เย้
มีแต่